และในวันนี้ผมก็จะต้องมาทำคลิป
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องมาทำคลิปอะไร ถ้านึกไม่ออกว่าสภาพผมเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ผมกำลังคุ้นคิดถึงเนื้อหาที่จะทำในคลิปถัดไป อันที่จริงคือหมายถึงคลิปนี้นั่นแหละ เลื่อนหาหน้า Roblox ว่ามี map ไหนที่น่าสนใจบ้าง โอ้ย คิดเยอะปวดหัวชะมัด คิดนานจนเวลาล่วงเลยไป เริ่มง่วงแล้วด้วย หลักๆก็มี Toilet Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วก็ Anime Defender จริงๆ map ไหนก็สนุกหมดนี่นะ ความคิดมากมายตีกันในหัว
Tomorrow.
แต่ดูเหมือนว่า Skibidi Tower Defense จะเพิ่งอัปเดตไป งั้นขอเลือก map นี้เลยละกัน คิด map ที่จะเล่นอยู่ตั้งนาน แต่สุดท้ายก็มาตายที่ชิกิบิดี้ความเดิมในตอนที่แล้ว ผมได้ทำการฟาร์ม และก็ฟาร์ม และก็ฟาร์มอย่างหนักหน่วง จนมีเงินถึง สามแสน coin และก็จะตามล่าหาตัวละคร godly แต่ก็ดันได้ Legendary ดี เจ ที วี Man มาถึง เจ็ด ตัวด้วยกัน สุ่มเกลือจนแล้วจนรอดอยู่นาน ในที่สุด godly Titan Clockman ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่เนื่องด้วยระยะการโจมตีที่สุดแสนน่าเวทนาผมจึงต้องดันด้นเพื่อตามหา buff sniper ให้กับมัน และในที่สุดก็ได้ buff sniper มา แวะฟาร์มในอีเวนต์ Backroom สักเล็กน้อย ก่อนจะสุ่มตู้นี้ แต่ก็ไม่ได้อะไรดีๆมากมาย เกมอัปเดตมาได้ สอง วันพวกก็เข้ามาดู ตัวละครที่เข้ามาในรอบนี้ก็เป็นพวกเหล่า Drillman ทั้งหลายและซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวละครมันก็เท่มากๆเลยในอีเวนต์ต่างๆ อย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวระดับ godly นะ ซึ่งก็มีนามว่า Titan Pencil Woman ผมเสียดายมากๆที่พลาดอีเวนต์นี้ไป เราตัดภาพมาดูตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์ตอนนี้ แต่มันก็คงเท่ได้แบบของมันแหละเนาะแต่ผมก็จะขอแวะสุ่มตู้นี้ดูสักหน่อย และก่อนที่จะไปสุ่มก็ทำการกินน้ำยา เพื่อเป็นการเพิ่มโชคให้มีสิริมงคลมากยิ่งขึ้น สุ่มหนึ่งครั้งก็ใช้ gem สองร้อยห้าสิบเก้าครั้งก็ใช้ gem สองพันสองร้อยห้าสิบ gem กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมจะขอเชิญชวนทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกัน ขอให้ได้ godly หรือไม่ขอ mythic ก็ยังดี และแน่นอนว่าคนดวงหมาอย่างผม ไม่มีทางที่มันจะออกมาง่ายๆ โอกาสที่เราจะได้ตัวละคร mythic ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้รวม game pass กับน้ำยาที่เรากินไป และถ้าหากเพื่อนๆกำลังมองหาบริการเติม game pass ต่างๆอยู่แล้วก็ร้าน Bubble Shop มีขายรวมถึงตัวละคร Toilet Tower Defense หรือตัวละคร map ชิกิบิดี้ที่ร้านก็มีครบจบเลย และประกันความปลอดภัยถูกง่ายได้ชัวร์และดูเหมือนว่าดวงของผมยังไม่ได้หมดไปซะทีเดียว อย่างน้อยก็ได้ตัวละคร mythic มา ตัว mythic ที่เราได้มาใหม่ ก็มีนามว่า Scientist Drillman ซึ่งตัวนี้ ดี พี เอส ศูนย์ damage ศูนย์ระยะศูนย์ speed Infinity What the อ๋อตัวนี้เป็นตัวสำหรับการผลิตเงินก็เลย ไม่มี damage อะไรอย่างนี้นี่เอง ถัดจากนั้นผมก็จะลองใช้ตัวละคร mythic ที่ได้มาใหม่ ซึ่งความสามารถของตัวละครนี้ก็จะเป็นการให้เงิน แล้วก็มี skill กดที่พอกดไปแล้วก็จะได้เงินมาอีก เมื่อกด skill ก็จะได้เงินมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ได้ในแต่ละ wave และยิ่งเราไปไกลเท่าไหร่ เราก็จะได้เงินในแต่ละรอบมากยิ่งขึ้น ผมอธิบายงงไหมครับเนี่ย หวังว่าจะไม่งงกันนะ ถ้าคุณสนใจตัวละครต่างๆ แล้วก็ Bubble Shop มีขายหมด อย่าลืมคิดถึง Bubble Shop กันนะครับ ขายของมันจริงๆเลยคลิปนี้ และผมก็เล่นจบเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายแล้วผมก็ต้องกลับมาใช้ตัวผลิตเงินตัวเดิมที่เป็นระดับ Legendary ต่อจากนั้นผมก็ทำการมาลงด่านกับ เอฟ ซี ที่น่ารักเหมือนเช่นเคย ตัวละครของแต่ละคนไม่รู้จะตึงไปไหน ก็จะเน้นฟาร์มเงินฟาร์ม gem เพราะนั้นผมจะไม่ได้ตัดมาให้ดูเยอะนะครับ เกมหนึ่งก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ และเมื่อจบในรอบนี้ก็มีคุณผู้ชม trade มาหาผมเยอะมากๆ แต่ผมพูดตามตรงผมไม่รู้ rate ราคาในเกมนี้เลย แบบว่า legend กี่ตัวถึงจะได้ตัว mythic ต่อตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ แต่แล้วยังไงก็ตามผมก็จะลอง trade กับน้องๆ เพื่อจะได้ข้อเสนอที่น่าสนใจ ประมาณว่าคนดูเจ๊งแต่ผมคุ้มมาเลยแบบนี้นะตอนนี้ผมก็ทำการมาส่องตลาดในเกมดู แล้วก็จะทำการเอาตัวละครกิกกี้น้อยๆของผมมาเปิดบูธซึ่งอันที่จริงมันก็ไม่ได้อะไรคุ้มจากตรงนี้เลย งอแงมากๆจึงทำการกลับมาฟาร์มย้อมใจกันดีกว่า และต่อมาก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขามาจากไหน และใครเอาเขาเข้ามา ผมรู้สึกได้ว่านี่คือการ trade ที่เวอร์มาก ผมจึงทำการเอา legendary ใส่จนติด limit เพื่อให้เขาไป อย่างน้อยนี่ก็ไม่ใช่ของฟรี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ในที่สุดผมได้ตัวละครใหม่มาแล้วระดับ Exclusive และสำหรับตัวละครนี้มีนามว่า Upgrade Titan Drillman และยังได้ buff ติดมาเป็น buff sniper ด้วยนะครับขอดูความสามารถหน่อยซิว่าจะเก่งสักเพียงใด ชื่อเสียงก่อนที่จะมีตัวนี้คือ เป็นตัวละครที่ดีมาก คู่ควรแก่การไปหามา เช้าวันถัดไป ผมก็ได้ทำการมานั่งฟาร์มคนเดียว เนื่องจากว่าลง stream เป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่นไปดูอนิเมะไปกลายเป็นว่าหันมาอีกทีลืมอัปเกรดตัวละครบ้านแตกกันเลยทีเดียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยมาก เจ้าประจำเลยแหละครับเขาบอก
เนื่องจากว่าทางตัวเกมมีอีเวนต์คูณสอง gem คูณสอง coin ผมก็ต้องรีบฟาร์มให้มันคุ้มๆอ้าวก็ว่าทำไมมันจบเร็วจัง อ๋อ ผมลืมปรับระดับความยากนี่เอง รอบนี้ผมลองเล่นแบบ hard กำลังวิจัยอยู่ว่าฟาร์มแบบไหนคุ้มสุด แต่คิดไปก็ปวดหัวอยากเล่นแบบไหนก็เล่นเถอะครับ โอ้ให้ตายสิพระเจ้าฉันแพ้อีกแล้วน่ะแต่ถ้าถามว่ายังไหวไหมก็ยังไหวอยู่ ฟาร์มยาวๆเลยแหละครับ ผมรู้ผมห่างหายจากคลิปไปนาน เป็นการทรมานตัวเองที่สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจากนั้นผมก็เดินมาเจอด่าน Toilet Temple โดยความอยากรู้อยากเห็นของนายฟ้อนต์ตัวน้อยก็เลยทำการกระโดดลงด่านไปเลย ดูท่าว่าด่านนี้จะเล่นยากอยู่นะครับเนี่ย แต่บอกเลยไม่ขนามือผมหรอกเพราะผมเรียกมาระดับ hard พอ แต่สุดท้ายแล้วผมก็ต้องกลับมาหาเธอคนดีคนเดิม ด่านที่เรารัก
จะบ้าตายรายวันตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ย
เออตัว godly ที่ผมได้มาใหม่นี้ก็ดูเท่เหมือนกันนะครับเหลืองทองอร่าม
โอ้ยแล้วนี่พี่จะฟาร์มไปถึงเมื่อไหร่อะครับ
จะไปสุดอยู่ที่ตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อว่าผมฟาร์มจริงก็เลยต้องอัด footage มาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยครับหลังจากคืนนี้ไปผมได้ทำการตื่นมาแล้วก็เริ่มไอและมีอาการป่วยใช่ครับผมไม่สบายแถมเป็นไข้หวัดใหญ่อีกต่างหากลากเป็นสัปดาห์เลยทีเดียวไม่ได้แตะคลิปไม่ได้แตะเกมไม่ได้พากย์เสียงไม่ได้ทำอะไรเลยคือพักฟื้นจริงๆแต่ก็มีแบบหอบฝืนสังขารลงมาฟาร์มใน iPhone ดูเพราะกว่าอีเวนต์จะหมดคลิปต้องมาก่อนครับสุดท้ายขอนอนต่อดีกว่าไม่ไหวเมื่ออาการผมเริ่มดีขึ้นผมจะทำการเปิดเกมมาแล้วก็พบเจอกับอีเวนต์ใหม่พอดีและในรอบนี้เหมือนจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอวกาศกาแล็กซี่และนี่คือตัวละครในอีเวนต์นี้ผมนี่บอกเลยว่าโฟกัสแค่ตัวระดับ cosmic โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
โอกาสออกเหมือนไม่มีอยู่จริง
แต่เป็นตัวที่แบบถ้าผมมีนี่คือ เรียกผมว่าพระเจ้าฟอนต์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดวงดาวเอสเธอร์ ศูนย์เจ็ด ดูเหมือนว่าที่นี่แรงโน้มถ่วงจะไม่เท่าที่โลกของเรานะครับแต่ก็พูดความจริงไม่ว่าอยู่ที่ไหนผมก็ต้องฟาร์มเป็นบ้าเป็นบอเหมือนเดิม
โธ่ชีวิตยูทูบเบอร์ผู้น่าสงสาร
นี่คือสภาพเพราะว่าผมกด auto skip แถมคูณสองทุกอย่างมันเลยออกมาแบบรัวๆไม่ให้ได้พักผ่อนหรือหายใจกันเลยและเมื่อผมเดินทางมาถึงใน wave ที่ห้าสิบเกมก็จะมี cutscene ขึ้นโอ้เกมคุณภาพ
ถึงชาวดาวเอสเธอร์ ศูนย์เจ็ด ทุกท่านตอนนี้มีศัตรูบุกเราจะทำการออกกำลังรบอย่างเต็มรูปแบบ
คือผมก็พากเสียงเบียวไปเรื่อยงั้นแหละครับทุกคนและผมก็ต้องฟาร์มไปแบบทุลักทุเลเพราะด่านนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแต่ด้วยความหล่อเท่ของผมก็ทำให้ผ่านมาได้แบบฉิวเฉียดแต่ตัวแบกของผมอาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะแต่ละตัวลงได้แบบมี limit ไม่ว่าจะเป็นเจ้า spider หรือ Titan Clock หรืออัปเกรดดูแมนผมควรจะหาตัวที่ลงได้แบบไม่จำกัดมาสักตัวหนึ่ง
Three hours later.
หลังจากที่เราฟาร์มเป็นเวลานานผมก็ได้ทำการมานั่งรับ item reward จากทางตัวเกมรวมถึง quest รายวันและรายสัปดาห์ถัดจากนั้นก็ยังคงมุ่งหน้ากับการฟาร์มต่อเรื่อยๆเพราะผมอยากได้ตัวระดับ cosmic จริงๆนะต่อจากนั้นผมจะทำการแวะดูรางวัลที่จะได้จาก pass มีแต่อันที่น่าสนใจทั้งนั้นเต็มไปหมดเลยแต่ pass ของผมเนี่ยเลเวลแทบไม่ขึ้นเลยครับคือผมไม่ต้องลงทุกฉากที่ผมฟาร์มใช่ไหมครับ
และดูเหมือนว่ารอบนี้ผมจะได้เจอกับสกูบี้ดูด้วย
อาซากุไปดูมีแฮกเกอร์ทีวีแมนด้วยอะผมอยากได้ตัวนี้สุดๆไปเลยทั้งเท่และทั้งโหดฮ่าๆผมจะได้อีกแล้วอันที่จริงมีฉากแพ้เยอะนะแต่ไม่ให้ดูหรอกช่วงนี้เนี่ยจะไปช่วยการฟาร์มฟาร์มแบบเป็นบ้าเป็นบอไปเลยเพราะฉะนั้นเราตัดข้ามไปเลยดีกว่านะครับและมันก็ถึงเวลาอันเลิศงามยามดีที่เราจะมาสุ่มกาชากันแต่ก่อนที่จะไปเริ่มขอซื้อ game pass Ultra Lucky สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux มาก่อนใครสนใจสั่งซื้อแน่นอนว่า Bubble Shop มีขายเช่นกันผมมีอยู่ทั้งหมด เก้าพัน เหรียญมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเอาล่ะนี่คือการสุ่มสำหรับเก้าครั้งแหละซึ่งมันก็จะผ่านตัวคอร์ดมาหยุดแม่งมาหยุดที่ epic การสุ่มเก้าครั้งในรอบที่สอง เก้าครั้งในรอบที่สามโอ้โหเก้าครั้งในรอบสุดท้ายเพราะเหรียญผมหมดแล้วตัวระดับแดง mythic ก็ไม่ออกให้ผมเลยเลยผมไม่ยอมแพ้ครับใช้ตังค์แก้ปัญหาเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้มา สองหมื่น เหรียญและพอกดไปเก้า roll เท่านั้นแหละ mythic ก็ออกมาให้เลยตัวละครนี้มีนามว่า Astro Titan Camera Man แต่ว่าการสุ่มของเรายังต้องดำเนินต่อไปเพราะเรายังไม่ได้ cosmic เลยนี่นะแต่เอาความจริงนะไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาไม่ได้อะไรเลยครับเฮ้ยลงเกลือปะครับเนี่ยหงอยๆเศร้าๆแต่ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปผมจึงมาจัดทีมใหม่เพื่อได้ใช้ตัวละครที่ได้มาใหม่อีกครั้งเฮ้ยก็เท่ใช้ได้อยู่นะค่าวางตัวละคร หนึ่งพัน ดี พี เอส เริ่มต้น สามพัน เมื่อผมอัปเกรดตัน ดี พี เอส จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แบบไม่มี buff อะไรเลยผมว่าใช้ได้เลยนะครับก็เป็นที่แน่นอนว่าถ้าเราได้ตัวละครที่ถูกใจเราจะมาสุ่มหา buff ให้กับมันการหา buff ในครั้งนี้ผมสุ่มอยู่นานแสนนานมากๆเลยครับคือเรียกได้ว่า buff สีส้มมันเล่นตัวจัดๆสุ่มไปสุ่มมาสุ่มอยู่นานสุดท้ายได้ buff assassin มาเป็นที่เรียบร้อยความสามารถของ buff assassin คือจะทำให้ unit โจมตีเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเจอ เอฟ ซี เข้ามาทักทายผมกดดูตัวละครเท่านั้นแหละอย่างตึงเลยครับและผมก็ยังคงมุ่งหน้าฟาร์มต่อไปซึ่งก็ได้เจอกับ เอฟ ซี ตัวน้อยที่น่ารักมาทักทายกันด้วยนะแต่แล้วใน wave ที่ห้าสิบบอส stun ผมรัวๆจึงทำให้พ่ายแพ้ไปเลยในที่สุดนี่ก็อีกรอบเป็นอะไรกันครับเนี่ยหรือเป็นเพราะผมลองใช้ตัวละครใหม่อย่างนั้นหรือ โอ เอ็ม จี ตัวเกมอัปเดตอีกแล้วช่วยด้วยครับทุกคนผมโดนตัวเกมตบซับซื้อไปเลยห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux จัดอีกตัว ห ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรเอ่ย หกร้อยเก้าสิบเก้า Robux ทีนี้ผมก็ได้สามหน่อ Exclusive มาอยู่ในมือ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าลงทุนมาก เดี๋ยวเราจะทำการเอาสามหน่อที่ซื้อมาใหม่ไปลองใช้งานกันดูดีกว่าครับ นี่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะ แต่ยังมีคุณผู้ชมจำผมได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่แวะเข้ามาทักทาย เริ่มต้นตัวแรกที่ผมลองใช้งานก็จะเป็น Corner Unit เพราะว่าค่าวางถูกที่สุดแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น passive ของตัวละครนี้ก็คือมันจะกลายเป็นตัวละครอวตารเดียวกับตัวเรา นี่ครับ เป็นผมแบบเอาไปต่อสู้นั่นเอง ดี พี เอส เมื่ออัปเกรดตันก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น ต่อมาเป็นตัวละครรักชาติ หรือมีนามว่า เพ ที โอ อี ดี พี เอส เมื่ออัปเกรดตันก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ส่วนนี้ก็จะเป็นอัปเกรดไททันเบมมี่ ดี พี เอส เมื่ออัปเกรดตันอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย และถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวเต็มๆก็ผมทำ short สรุปไปให้แล้วนะครับ เมื่อผมเล่นเกมนี้จบแล้ว ผมก็ทำการมาสุ่ม buff ให้กับตัวละครสามหน่อที่ได้เสีย Robux ซื้อไป เริ่มแรกผมมี gem อยู่ทั้งหมด สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบห้า gem ผมจะเสียไปทั้งหมดกี่ gem กันนะ ตัวแรก Corner Unit ที่จริงอยากได้ buff Assassin แต่ดันมาลงเอยที่ buff Payday ซะงั้น และผมก็ไม่อยากเสีย gem เยอะก็เลยเอา buff นี้ไปก่อน ความสามารถพิเศษของ buff นี้ก็คือจะคูณเงินให้เรา หนึ่งจุดห้า เท่า หลังจากที่เราจัดการเหล่าโถส้วมและต่อมาก็สุ่ม buff ให้กับตัวละครที่มีชื่ออ่านยากที่สุด ตัวนี้ระยะค่อนข้างดีอยู่แล้ว ผมอยากได้เป็น buff Assassin จังเลยอะแต่สุ่มอยู่แสนนาน สุดท้ายลงเอยที่ buff Sniper เนี่ยนะ ต่อมาเจ้าอัปเกรดเบมีส่วนตัวแล้วอยากได้เป็น buff Sniper แต่ดันลงเอยที่ buff Assassin สรุปมีอะไรสมหวังให้ผมบ้างไหมครับเกม เอาล่ะได้เวลาที่เราจะเอาสามหน่อมาทดสอบ หลังจากที่เราได้ทำการสุ่ม buff ให้กับมัน คราวนี้เจ้า เพ ที โอ อีกก็มีการโจมตีที่กว้างไกลซะเหลือเกิน ระยะการโจมตีนี่คือแบบคุมได้ทั้ง map อะครับ ส่วนอัปเกรดแบบนี้เมื่อมี buff Assassin ดี พี เอส ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อย ผมชอบนะ มีอะไรให้ผมทำหลากหลายดีจริงๆ skill effect ของแต่ละตัวละครก็จะแสบตานิดนึงนะ อันนี้ผมก็ทำการเดินดูเพื่อที่จะช้อปปิ้ง แต่ก็ยังไม่เจอตัวไหนที่น่าสนใจเลย จะลองเปิดบูธดูสักบูธหนึ่งว่าเผื่อมีใครจะ trade กับผมมานะ และผมก็ได้ทำการตั้งบูธเผื่อจะมี trade offer ที่น่าสนใจ แต่ละคนที่เสนอมานั้นผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าคุ้มหรือเปล่า เพราะนี่เนี่ยถือว่าเป็นการ trade ตัวละครครั้งแรกของผมเลยในแบบนี้ อย่างคนนี้ผมปฏิเสธไปรอบหนึ่ง trade กลับมาแบบใส่ตัวละครจัดเต็ม แต่ก็ยังไม่สนใจ หาอยู่นานผมก็ได้ trade ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ ด้วยความที่มันมีตัวละครที่หาไม่ได้แล้วถึง สอง ตัวไม่ว่าจะเป็น Robotic Sea Pen กับตัวละคร Energize ที วี Man ระดับ Legendary แต่ตัวที่เขาขอแลกมาคือ Titan Clockman ซึ่งมี buff Sniper ด้วย แต่ด้วยความที่รู้เท่าไม่ทันของผม ก็ได้ทำการกด trade ไปแล้ว เพื่อนๆคิดว่าผมคุ้มไหมครับผมขาดทุนอย่างย่อยยับเพราะนั่นคือตัว godly ตัวเดียวที่ผมมีเลยนะเท่ากับว่าตอนนี้เรากลับมาไม่มีตัวละคร godly ใน ไอ ดี อีกแล้ว และความเสียใจก็ค่อยๆ เริ่มกัดกินผมขึ้นทีละน้อย แต่ผมก็ยัง trade ต่อเพื่อจะมีข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่ด้วยความไม่มั่นใจของผม ไม่รู้ว่าอันนี้เรียกคุ้มไหม ผมก็เลยไม่ได้ trade กับใครเลยสักคน เอาล่ะไปหา buff ให้นินจาม่วงกันดีกว่า ได้มาเป็น buff Sniper นะครับ เพิ่มระยะการโจมตีแบบเบิ่มๆผมไม่พลาดแน่นอนที่จะเอาตัวละครมาลองใช้ ค่าวางตัวละครเริ่มแรก ห้าร้อย เหรียญ นี่ขนาดมี buff Sniper นะครับ ระยะการโจมตีโคตรจะน้อยเลย เมื่ออัปเกรดถึงเลเวลห้า ดี พี เอส จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นห้าพัน เพื่อนๆเห็นเอฟเฟกต์ skill สีม่วงๆกันไหมครับ นั่นแหละคือ skill กดของเจ้า Energize หรือว่านินจามันม่วงนั่นเอง หลังจากจบแล้วก็ได้มีคน trade ผมมา ผมก็ได้ทำการให้ตัว Legendary เข้าไป คาดว่าเขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ คนอะไรหล่อเท่แล้วยังใจดีอีกต่างหาก และผมก็ทำการแวะรับรางวัลพาร์ทเพิ่มเติมอีกต่างหาก นี่นะครับผมตั้งใจฟาร์มมาก คือฟาร์มยันเช้าอะฟาร์มในคอมจบผมก็มานั่งฟาร์มในโน้ตบุ๊กต่อ คนที่ทุ่มเทขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบแปด เหรียญ เก้าครั้งรอบที่หนึ่ง epic legendary legendary epic legendary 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 แล้วก็โอ้ย cosmic เฉียดไปนะครับ cosmic เฉียดไปนิดเดียว ถัดจากนั้นผมก็สุ่มอย่างมุ่งมั่น และมีความหวังในการที่จะได้ตัว cosmic มา คือผมเคยได้ยินกฎแรงดึงดูด ถ้าเราเชื่อมั่นในสิ่งใดเราก็จะได้ในสิ่งนั้น เกลือก็คือเกลือ โอ้สองหมื่นอันนี้ที่ฟาร์มมาแบบหมดแล้ว เกลือมาก รับภารกิจสามกล่องสุดท้าย เออเกลือมาก สรุปเลยก็คือเราเกลือมากๆ ถัดจากนั้นผมก็จะมาถลุงเงินกันต่อ ผมได้ทำการใช้เวลาอันจำนวนมากในการฟาร์มมา ซึ่งผมก็ได้เงินมาทั้งหมดหกแสนสุ่มแบบรัวๆครับ โอเค mythic มาหนึ่งรอบที่สองครับ รอบที่สามครับ ยังเกลือครับ รอบที่สี่รอบที่ห้าโอ้ย godly godly ได้ยากเหมือนกันนะเฮ้ยผมเกลือจัง โอ้ได้แล้ว Ultimate Titan ที วี Man เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือผมมีเงินหกแสนแต่รู้สึกเหมือนถูกเผาผลาญไปอย่างรวดเร็ว เอาเฉียดเมื่อกี้ผมกัดลิ้นตัวเองให้ตายเถอะเจ็บมาก โอ้ย Ultimate Titan Cameraman ครับ ถึงแม้ว่าผมจะได้ godly มาสองตัว แต่ผมก็ยังมุ่งหน้าสุ่มต่อไป ซึ่งเงินผมก็หมดไปในที่สุด เพื่อนๆคิดว่าหกแสนกับ godly สองตัว คุ้มไหมครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าก้นไปทางเกลือ ถัดจากนั้นผมก็สังเกตว่าตัวเองมีตัวละครที่ชื่อว่า Alien ที วี Man ด้วย ผมคิดว่าตัวนี้น่าสนใจมาก ผมจึงทำการลองไปใช้ดู อันนี้คือเอเลี่ยนเหรอเฮ้ยผมว่าใช้เป็นตัวต้นเกมได้อยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ slow หน่อย คือมีคนบอกว่าให้ผมไปหาเจ้าลาสปอตไลท์นะผมยังหาไม่ได้เลยครับเพื่อนๆอ๋อและเจ้า Spotlight Man สาย slow ของผมก็ได้เอามาผิดตัวนะครับ คือมันเป็นตัวซ้ำกันครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้มี buff sniper นั่นเอง ส่วน Alien ที วี Man ก็ดีใช้ได้เลยนะครับ การโจมตีเมื่ออัปเกรดตันเป็นแบบ เอ โอ อี ด้วย ดี พี เอส อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ยังไม่ได้มี buff อะไรเลย และมันก็ถึงฤกษ์งามยามดีแล้วที่เราจะทำการใช้ตัว Godly Ultimate Titan เมื่อผมอัปเกรดถึงเลเวลสามก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมาอย่างสวยงามด้วยนะวู้ skill ต่อไปครับอัปเกรดหมื่นสี่เลเวลห้านะครับ ดี พี เอส จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน อันนี้ยังไม่มี buff อะไรเลยนะคะ ต่อไปผมลงตัวนี้ อุ้ยโหตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ย ดูสิครับว่าตัว Godly ยังเท่ขนาดนี้ ถ้าผมมี cosmic มันจะเท่ขนาดไหนสำหรับ Ultimate Titan ที วี Man เมื่ออัปเกรดตัน ดี พี เอส จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน และการโจมตีเป็นแบบ เอ โอ อี ด้วย ส่วนตัวละครอัปเกรด Titan Cameraman อัปเกรดตันแล้ว ดี พี เอส จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน แต่การโจมตีไม่ได้เป็นแบบ เอ โอ อี นะครับ หลังจากที่เราพิชิตด่านนี้เสร็จแล้ว ผมก็จะมาสุ่มหา buff อีกเช่นเคยสำหรับตัวนี้ผมเล็งไว้ว่าผมอยากจะได้เป็น buff sniper เพราะระยะการโจมตีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมสุ่มอยู่นานพอสมควรสุดท้ายได้เป็น buff assassin ตัวต่อมาคือเจ้าตัวนี้ระยะการโจมตีดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็น
นี้
sniper ขอเป็น assassin ละกันสุ่มอยู่สักพักใหญ่ๆเกลือจนผมต้องลองสุ่ม buff ให้ตัวอื่นดูก่อนอันนี้ผมสุ่มอยู่นานจริงๆครับจนแล้วจนรอดในที่สุดผมได้มันเป็น buff Payday เออนี่ไม่ใช่ที่คุยกันไว้นี่ผมตัดสินใจสุ่มใหม่อีกรอบซึ่งก็ได้เป็น buff sniper คือผมอยากได้ assassin ทีนี้ไม่ออกจากนั้นก็ทำการมาลองใช้เจ้า Alien ที วี Man หลังจากที่มี buff assassin ซึ่งก็เป็นตัวเปิดที่ดีมากๆเลยดี
ที่
พี เอส ก็อยู่ที่พันสองร้อยห้าสิบส่วน
ห้า เลย
Upgrade Titan Camera ดี
ที่
พี เอส เท่าเดิมแต่ระยะเบิ่มๆส่วน
พอได้เป็น buff sniper มา
Ultimate Titan ที วี Man ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหลังจากที่มี
หลัง
buff assassin แล้วเมื่อผมเล่นจบผมก็ทำการมาสุ่ม buff ให้กับตัวละคร Armored Drillman ก็ได้มาเป็น
ซึ่ง
buff assassin ช่วงนี้เราวนอยู่กับ buff บ่อยมาก และผมก็ทำการสุ่มหา buff ให้กับ Upgrade Titan จนได้
จน
buff ที่ต้องการในที่สุดก็คือ buff assassin เหลือเหรียญในการสุ่มนิดหน่อยก็จึงเอามาสุ่มเพื่อหวังที่จะได้ cosmic แต่สุดท้ายก็เกลือไปตาม step ต่อยถามหาก็พี่นี่แหละครับสำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าการผจญภัยของเราจบลงแล้วขอบพระคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนจบใครที่ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม